นายเดชา พูดถึงทักษิณว่าอยากซื้อหนี้เสียมาบริหารไม่ใช่เรื่องง่าย นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ปราศรัยในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกในตอนหนึ่งว่า มีแนวคิดจะแก้ปัญหาหนี้ให้คนไทยทั้งประเทศ โดยการซื้อหนี้จากประชาชนและลบข้อมูลออกจากเครดิตบูโร เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทนายเดชา หรือนายเดชากิติวิทยานันท์ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นว่า การซื้อหนี้เสียมาบริหารต่อไม่ใช่เรื่องง่าย มืออาชีพยังไปไม่รอดเลย เพราะลูกหนี้ไม่มีเงินจ่าย ทักษิณบอกจะซื้อหนี้มาบริหารต่อไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมเองอยู่ในวงการทวงหนี้มาทั้งชีวิต บอกเลยว่ายาก เพราะลูกหนี้ไม่มีรายได้ จะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย ระวังจะกลายเป็นวัวพันหลัก เสียเงินฟรี และที่สำคัญเงินภาษีด้วย